ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม อันนี้ดอกชั้นเดียว บานหลายวันแล้วก็ดอก ค้ำๆไปหน่อย ทำงานก่อนลูก ไม่ต้องตามมาพอทำงาน เดี๋ยวมาดูชมชุดนี้นะครับผมเป็นไม้ที่โขด ใหญ่อยู่นะใหญ่ประมาณนี้แหละ ก็จะมีความสมบูรณ์ประมาณนี้นะไม้ก็ ในช่วงแล้ง อันนี้จะเป็นแดงสวรรค์ชั้น7นะจะเป็นลักษณะแบบมีหน้าดอกใหญ่ๆอย่างนี้แหละ ก็บานยังไม่หมดอันนี้จะเป็น เรดดราก้อนนะมังกรแดงเป็นไม้ที่ดอกแปลกๆนะออกเป็นชั้นๆ ก็เผื่อชอบกัน ก็ความสมบูรณ์ก็ประมาณนี้นะมีตำหนินะไม้มีตำหนินะกิ่งนี้ก็มีตำหนิเห็นไหมมีตำหนิ ตัวนี้ก็ หัวอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ตัวนี้สมบูรณ์ดีนะ อันนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์สวิต ดอกบานไม่ค่อยได้หรอก หนอนเล่นงาน ก็ไม้ดูมีตำหนินะแต่ว่าก็โอเคก็ใช้ได้นั่นแหละ เลี้ยงใหม่ก็โอเค ค่าส่งไม้จะแพงนะก็เลยราคาแพงหน่อย3ต้นนี้ราคาอยู่ที่400นะ400อันนี้บวกค่าส่งให้แล้ว400ตัวนี้จะเป็นไม้ที่ดอกสวยอันนี้จะเป็นเข็มทิศอันนี้ก็จะเป็นดราก้อน อันนี้ไม้สูงสูงไม้ทำใหม่นะ อันนี้สมบูรณ์ คู่นี้จะแพงเพราะค่าส่งจะแพงด้วย อยู่ที่340 บาทนะคู่นี้ ก็อันนี้เดี๋ยวมาพูดว่าเรื่องการให้น้ำเวลาไม้เราจะออกดอกนะเราต้องดูแลอย่างไรเดี๋ยวตอนเย็นนะ อันนี้ก็หนอนเจาะกินหมดเลยยกเปลี่ยนมา หนอนกินกิ่งหมดลืมดูหนอนตัวใหญ่กินกิ่งหมด กำลังออกดอกมา อันนี้เพชรบรรณาก็มีอยู่2คู่นะครับผม ก็เอาราคาเดิมนะเพราะว่าค่าส่งจะแพงช่วงนี้ก็ อันนี้จากความดูรอบๆอันนี้ไม้มีคอด้วยนะตัวนี้มีคอมีลำต้น ตัวนี้จะเป็น ความระฆังนะเป็นไม้ความระฆังอันนี้ความต้น480 บาทนะครับผมอันนี้จะเป็นไม้ความสูงนะความสูง แต่ความได้เก่งอยู่แล้วเพชรบรรณาเราเลี้ยงไปสมบูรณ์ไม้จะแตกความได้เก่งอยู่แล้วเรื่องความเขาจะมาเอง อันนี้คู่สูงก็อยู่ที่คู่ละ480 บาท เช้านี้มาเท่านี้ครับผมเดี๋ยวตอนเย็นเผื่อผมได้กลับมาบ้านไวก็จะได้ มาพูดเรื่องการให้น้ำดอกชวนชมเพราะว่า เย็นนี้มีประชุมที่ทำงานด้วยครับผมไม่รู้จะได้กลับตอนไหน ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ